อันนี้มันหัวเสือนะคะ ที่จะทำแกงจืดนะคะ เดี๋ยวทำการปอกเลยค่ะ แล้วส่วนผสมก็จะมีกุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้ง มีกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกไทยดำนะคะโอเค ยังไม่ล้างใช่ไหม
ไม่ล้างไม่
มันจะลื่นๆเหนียวๆเนาะ
ถ้าล้างนี่ไม่อันนั้นแน่เลย
อ่า นี่ที่ปอกแล้วนะคะ เนี่ยจะเป็นเหนียวๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยจะเป็นเหนียวๆนะคะ เนี่ยคือมันหัวเสือนะคะ อันนี้ทำขนมก็อร่อยนะคะ เนี่ย เอาไปทำขนมก็อร่อยใช่ไหมบ้องทำขนมได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะได้ค่ะแค่นี้ก็พอแล้วถ้าหนาไป
อันนี้อันนี้อันนี้
เราต้องต้มนาน ขนาดนี้แหละขนาดนี้แหละได้แล้วใช่แล้ว
ได้เลยใช่ไหมนี่ใช่ไหม แล้วนะคะ อืม เนี่ยที่ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการหั่นนะคะ หั่นบางๆนะคะ เหมือนที่เราซอยหอมแดงซอยอะไรค่ะ เอาบางๆค่ะ ไม่ต้องหนานะคะ ค่ะ น้ำพริกปลาร้าที่ทำเสร็จนะคะ ใส่ชามไว้เรียบร้อยแล้ว อ่า น้ำปลาร้าเขานะคะ เนี่ยไม่แพงนะคะ กิโลละร้อยสามสิบนะคะ เนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นคาวนะคะ แล้วก็ไม่เค็มมาก อร่อยแล้วหอมด้วยค่ะ ใส่พริกไทยดำลงไปนะคะ ทำการโขลกนะคะ อ่าพ่อ ก็ตามด้วยกระเทียมเลยค่ะ อ่า แกงจืดของเขานะคะ เนี่ยมีสองอย่างแค่นั้นเองนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ให้เอากุ้งแห้งใส่ไปก่อนนะคะ จะได้นิ่มค่ะ อืม ปรุงรสลงไปนะคะ อืม อืม ใส่เครื่องที่เราโขลกไว้นะคะ ที่เป็นกระเทียมกับพริกไทยดำนะคะ สองอย่างค่ะ นี่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ของแกงจืดในหม้อนี้นะคะ นี่ มันหัวเสือนะคะ ที่หั่นไว้นะคะเดี๋ยวใส่ไปเลยค่ะ เขาบอกว่าปอกเปลือกแล้วไม่ต้องล้างนะคะ ให้ใส่ไปได้เลย ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะเพื่อความนัวนะคะ ใส่เกลือด้วย ชูรสอีกนั่นแหละค่ะ เขาทานชูรสกันเยอะค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ แล้วนะคะ นี่เจ้าของต้นตำรับนะคะ จากฝั่งนั้น อืมโอ้สั่นจังเลยมือ
โอ้อร่อยละ
อร่อยถ้าภาคกลางเรียกอะไรนะถ้าบ้านเราก็เรียกแกง
แกงเลียนเหรอ
บ้านเขาเรียกแกง
แกงเลียน
ถ้าใส่ใบใบแมงลักเนี่ยนะ ถ้าทางฝั่งไทยเนี่ยเขาเรียกว่าแกงเลียงนะแต่บ้านเธอเรียกอะไรนะ
อ๋อ แกงจืด
บ้านเขาเรียกแกงจืดนะคะ แต่ถ้ามีใบแมงลักเนี่ย บ้านเราเรียกแกงเลียงใช่ไหมคะ เพราะว่าพริกแกงคล้ายเคียงกัน เครื่องแกงคล้ายเคียงกันก็จะมี อ่า ของเธอใส่กระเทียมใช่ไหม
ใช่
กระเทียมพริกไทย แต่ของเราใส่หอมแดงกับพริกไทย สุดท้ายของแกงจืด เพื่อนบ้านนะคะก็ใส่ ใบนี้ไปเลยค่ะใบหัวละใบใบใบอะไรนะใบแมงลักค่ะ อืมใบแมงลักลงไปเลย
มามามากินด้วยกันค่ะ อร่อย นี่ผัดดองค่ะสุดยอดเลย อยากได้ก็สั่งได้นะคะผัดดองแบบนี้ อืม อร่อย อืม ลืมกินเสร็จแล้วก็ต้องซุปนี่ด้วย สุดยอดเลย อ่า ร้อนก็ร้อน อร่อยด้วย อ๋อ ค่ะ อร่อยมาก อืม อันนี้ยอมมะม่วง หิมพานต์ อร่อย อืม อันนี้ เขาเรียกว่ายอด อะไรวะ มะตูม แกนลม อันนี้เพิ่งเอามาจากสวนนะคะ สุดยอดอร่อยป่ะ เผ็ดด้วย อืม อร่อยทุกชิ้น